แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หกร้อย คำสำหรับช่อง Bike Buzzing เกี่ยวกับ AH หกสี่ อี Apache Guardian รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยโดยใช้รูปแบบย่อหน้ายาวและไม่มีหัวข้อย่อย ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing แหล่งรวมความรู้และความมันเกี่ยวกับโลกของยานยนต์ ทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์และในช่วงพิเศษนี้เรายังนำเสนอเรื่องราวของยานรบระดับโลก ทั้งเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์สุดล้ำ และในตอนนี้เราขอนำทุกท่านไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ถูกขนานนามว่าเป็นสุดยอดนักล่าทางอากาศระดับโลก กับ AH หกสี่ อี Apache Guardian รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีการอัปเกรดความสามารถทั้งทางเทคโนโลยีและประสิทธิภาพเพื่อรับมือกับสนามรบยุคใหม่อย่างแท้จริง AH หกสี่ อี Apache Guardian ในปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และการเชื่อมต่อแบบดิจิทัลขั้นสูง เพิ่มเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายแบบใหม่ที่แม่นยำยิ่งขึ้น รวมถึงเรดาร์ Longbow ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ในทุกสภาพอากาศและทั้งกลางวันกลางคืน อีกทั้งยังเพิ่มความสามารถในการสื่อสารร่วมกับโดรนและเครื่องบินรบอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังรองรับระบบ เอ ไอ ช่วยในการคำนวณเส้นทางโจมตีและการเลี่ยงการถูกตรวจจับจากศัตรู นับว่าเป็นก้าวกระโดดของเทคโนโลยีการรบทางอากาศอย่างแท้จริง ในด้านราคานั้น AH หกสี่ อี Apache Guardian ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาต่อหน่วยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับแพ็กเกจอาวุธและระบบเสริมที่แต่ละประเทศเลือกใช้งาน ซึ่งถือเป็นการลงทุนระดับยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง ด้านขุมพลัง Apache Guardian ติดตั้งเครื่องยนต์คู่แบบ ที เจ็ดศูนย์ศูนย์ จี อี เจ็ดศูนย์หนึ่ง ดี จาก General Electric ซึ่งให้กำลังขับรวมถึง สามพันสี่ร้อย แรงม้าช่วยให้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้ไกลถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ความสามารถในการบินที่คล่องแคล่วสูง และพลังในการบรรทุกอาวุธทำให้ Apache สามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งการโจมตีภาคพื้น สนับสนุนทางอากาศ และลาดตระเวนแบบล้ำลึก ด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง AH หกสี่ อี ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง เจ็ต เอ หรือ เจ พี แปด ซึ่งเผาผลาญประมาณ แปดร้อย ลิตรต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับรูปแบบการบินแม้จะดูว่าสิ้นเปลืองแต่ต้องไม่ลืมว่านี่คือเครื่องรบที่ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็ว ความแม่นยำและอานุภาพการทำลายสูงสุดซึ่งในโลกแห่งการรบแล้วประสิทธิภาพนั้นสำคัญเหนือกว่าความประหยัดเชื้อเพลิง ห้องนักบินของ AH หกสี่ อี นั้นออกแบบมาเพื่อการรบโดยเฉพาะ แบ่งเป็นที่นั่งหน้าและหลังของนักบินสองคน ทั้งสองตำแหน่งสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างสมบูรณ์ มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบควบคุมด้วยจอยสติ๊กและแผงควบคุมที่ล้ำสมัย ให้ความสะดวกและความมั่นใจในทุกสถานการณ์การบิน แม้จะไม่ใช่ห้องโดยสารที่หรูหรา แต่ก็ให้ความสบายและการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อการปฏิบัติหน้าที่ระยะยาวโดยไม่เมื่อยล้าง่าย ระบบเชื่อมต่อภายในของ Apache Guardian รุ่นล่าสุดสามารถเชื่อมโยงกับเครือข่ายทางยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ นักบินสามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากหน่วยรบอื่น รวมถึงส่งข้อมูลภาพวิดีโอจากกล้องบนเครื่องกลับไปยังฐานบัญชาการ ทำให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างแม่นยำและรวดเร็ว ทางด้านความปลอดภัย เอ เอช หก สี่ อี ติดตั้งระบบป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธด้วยระบบตรวจจับอินฟราเรดและปล่อยกับดักความร้อนอัตโนมัติ พร้อมเกราะป้องกันรอบห้องนักบินและระบบควบคุมการบินสำรอง ทำให้แม้ในสถานการณ์วิกฤตนักบินก็ยังมีโอกาสนำเครื่องกลับได้อย่างปลอดภัย การป้องกันเชิงรุกและเชิงรับจึงถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้ Apache Guardian เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์รบที่ปลอดภัยที่สุดในโลก สุดท้ายนี้ เอ เอช หก สี่ อี Apache Guardian ปี สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องจักรสงครามที่ผสมผสานพลัง ความแม่นยำและเทคโนโลยีขั้นสูงไว้ในลำเดียว มันไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์โจมตี แต่มันคือคู่หูของทหารในสนามรบที่พร้อมลุยทุกภารกิจด้วยความมั่นใจ สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีด้านการบินและการทหารแบบล้ำอนาคต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Buzzing ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเครื่องรบสุดล้ำอีกมากมายสวัสดีครับ